ศาสตราฟิล์มร่วมกับฮอลลีวูดไทยแลนด์โดยคุณวสันต์หอมแสงประดิษฐ์ บริษัทฮอลลีวูดไทยแลนด์จำกัด นำทีมผู้สร้างภาพยนตร์และทีมนักแสดงชาวกัมพูชา บินลัดฟ้ามาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์แม่ณุน TheDarkMother เมื่อความรักของแม่ยิ่งใหญ่เกินกว่าสิ่งไหน แม้ความตายก็ไม่อาจพรากแม่ไปจากลูกได้ ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดตลอดกาลตำนานสยองขวัญจากกัมพูชา พร้อมเคลียร์ชัดประเด็นดราม่าโดยมีสื่อมวลชนไทยและสื่อกัมพูชา ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินครับ
มีโอกาสได้มาถ่ายในประเทศไทยแล้วค่ะ อันนี้ฉายพร้อมกับกัมพูชาหรือเปล่าหรือว่าเราฉายก่อน
ជំរាបសួរចា สวัสดี <laughs> ចាភាពយន្តរឿងម៉ែក្រឡាភ្លើងនេះគឺបានចាក់បញ្ចាំងរួចរាល់ហើយនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយជាភាពយន្តដែលលក់បានចំណាត់ថ្នាក់លេខ1នៅក្នុងឆ្នាំ2023នៅប្រទេសកម្ពុជាចា
หมายความว่าภาพยนตร์แม่ณุนนี่ได้ฉายที่โรงกัมพูชาที่หนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ ก็คือรายได้ฉายในกัมพูชา
ช่วยตอบคำถามครับคือ
ได้ค่ะพี่บอย
<coughs> มาฉายในเมืองไทยวันที่ 29 เนี่ยนะครับ แต่ว่าคือหนังเรื่องนี้ฉายเป็น record breaking คือทำลายทุกสถิติที่กัมพูชา พอเราไปดูเราก็รู้สึกว่า เอ้ย น่าสนใจก็เลยชวนเขามาลองมาฉายในเมืองไทยดูครับ
อืมค่ะจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้พอ teaser ออกมานี่มันก็มีกระแสหลายๆด้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างด้านที่คล้ายๆของคนไทยก็บอกว่าคล้ายๆหนังไทยหลายเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ชี้แจงนิดนึงจริงๆมันเป็น culture ที่มันคล้ายๆกันของ Southeast Asia หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นของกัมพูชาที่มีมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
គាត់ចង់និយាយថារឿងនេះគឺមានអ្នក social media គេនិយាយថាអាចស្តៀងជាមួយនឹងរឿងថៃភាគច្រើនតើយើងគួរតែ
ចា
ប្រាប់គេយ៉ាងម៉េចបាទបានមាន
ចាចានាងខ្ញុំបានឃើញ comment ដែលមានបងប្អូននៅប្រទេសថៃខ្លះគាត់បាន comment ថារឿងនេះស្រដៀងនឹងរឿងម៉ែណាតនៅក្នុងប្រទេសថៃប៉ុន្តែនាងខ្ញុំចង់ជម្រាបថា This is not copy ចា
โอเค
យើងអាចនឹងមានវប្បធម៌ប្រពៃណីជំនឿស្រដៀងគ្នាប៉ុន្តែអាចយើងមានរឿងនិទានផ្ទាល់ខ្លួនចាអរគុណ
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นอยู่ในทางโซเชียลก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าคล้ายๆกับเรื่องแม่นาคนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคือไม่ใช่คือวัฒนธรรมที่บ้านคือมันต่างกันเพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยได้รับรู้ได้ทราบว่าหนังเรื่องนี้ออกมามันเป็นแนวไหน
อ่า
ครับผมวัฒนธรรมแบบไหนครับผมก็ลองดูครับผม
ค่ะอย่างแม่นาคเนี่ยมันเป็นตำนานของพระโขนงอะค่ะแม่ณุนนี่คือที่ไหนของกัมพูชาเหรอคะ
ก็ยังแม่นาคเป็นคือเรื่องโบราณก็มันเป็นพระโขนงแต่แม่ณุนก็เป็นที่บ้านก็มีกันมีเหมือนกันครับผม
ค่ะ แผนกตรงไหนคะพนมเปญ
พนมเปญครับผมตรงครับตรงพนมเปญครับ
พนมเปญ ค่ะคนก็เลยสงสัยว่าตอนที่ไปเรือแบบรอตรงท่าน้ำอะไรเงี้ยมีการเดินล่องเรือด้วยเช่นเดียวกันที่กัมพูชาใช่ไหมคะ
ก็ไม่ครับผม
ถาม
ค่ะเดี๋ยวถามเขาดีไหมคะ
ถามถามค่ะถามค่ะถาม
อ๋อ
ถามให้เขาตอบดีกว่าค่ะ
อ๋อลืมครับลืมอ๋อគាត់ចង់ដឹងថាតើរឿងសាច់រឿងแม่ณุนនេះមានជាទូកដូចម៉ែណាតមាននៅមាត់ទឹកដូចម៉ែណាតអត់
เขาตอบค่ะ
ចាជាការពិតក្នុងនាមខ្ញុំជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកបង្កើតសាច់រឿងខ្ញុំអត់ទាន់បានមើលរឿងម៉ែណាទេគឺខ្ញុំមើលបានតែត្រឹមរឿងភីម៉ាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាអាចដូចត្រង់ណាប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថាការរស់នៅស្រដៀងគ្នាព្រោះប្រទេសខ្មែរសម្បូរការធ្វើដំណើរដោយទឹកសូម្បីតែពីមុននៅភ្នំពេញគឺមានការមានបឹងមានផ្លូវទឹកជាច្រើនអញ្ចឹងការធ្វើដំណើរដោយទឹកនេះជាមធ្យោបាយពេញនិយមតាំងពីសម័យបុរាណរហូតដល់បច្ចុប្បន្នក៏នៅតែមានដែរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចាអញ្ចឹងមធ្យោបាយដោយទឹកខ្ញុំគិតថាប្រទេសយើងស្រដៀងគ្នាមានស្រដៀងគ្នាចា
แกบอกว่า เรื่องแม่นาฏแกยังไม่ได้ดูครับผมก็เลยแบบคือว่าวัฒนธรรมที่บ้านที่เมืองไทยกับเมืองเขมรคือว่ามันอันเดียวกันครับผมมีสายน้ำมีวัฒนธรรมคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันคล้ายๆกันไหมประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
อ่ะทางคุณบอยบ้างคะได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ คุณบอย
ครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ส่วนหนึ่งที่อยากพูดก็คือเราพูดกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันอยู่นะ
ค่ะ
คือผมว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นประเทศที่รับซอฟต์พาวเวอร์ของเรามาแต่เผอิญมันมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมภูมิภาคบางอย่างที่เหมือนกันเช่นการแต่งกาย การดำรงชีวิตในสมัยก่อน มันทำให้บางอย่างเนี่ยมันใกล้เคียงแม้กระทั่งตำนานต่างๆ มันจะเป็นเรื่องเล่าขานที่เล่าไป แล้วเดินทางไป แต่ผมว่าการที่ ฝากไปถึงชาวเน็ตด้วยครับเวลาการทำเรื่องเล็กๆเนี่ยให้เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยผมเห็นรัสเซียยูเครนมาละที่แบบอะไรต่างๆเนี่ยมันกระทบเศรษฐกิจหลักๆของเราทั้งนั้นที่ทางเพื่อนบ้านเราอ่ะเขาเห็นเราเป็นเกาหลีนะครับเขารู้สึกว่า
ค่ะ อืม อ่า
หนังไทยเป็นหนังที่เขาอยากดูดาราไทยเป็นดาราที่เขากรี๊ดนะครับแต่ทางเดียวกันถ้าเราไม่ต้องเปิดรับก็ได้แต่ไม่ต้องไปมี hate speech กันเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ
ค่ะจริงๆอยากให้เล่าหน่อยนิดนึงว่าแม่ณุนนี่คือมันตำนานขนาดไหนคะมันมีความศักดิ์สิทธิ์ที่คนกัมพูชาแบบศรัทธาด้วยไหมอย่างแม่นาคอย่างเงี้ยคนไทยก็ศรัทธาด้วยเช่นกัน
គាត់ចង់ដឹងថាแม่ณุนនេះគឺមានសាច់រឿងពីបុរាណមកឬអត់តើមានតំណាននៅកន្លែងណាដែលជាការចងចាំរបស់ប្រជាជនកម្ពុជារបស់យើង
តាមពិតរឿងនេះចំណងជើងដើមគឺហៅថាម៉ែក្រឡាភ្លើងហើយតួអង្គគាត់ឈ្មោះនួនអញ្ចឹងបកប្រែមកកលៈហ្នឹងសិន
จริงๆแล้วคือว่าในเรื่องนี้คือว่า ชื่อเรื่องว่า แม่กะลาเพลิงที่บ้านครับผมก็คล้ายๆกับแม่นาคนะครับผมก็ตัวอองก็มีผู้หญิงครับผมนักแสดง
ค่ะ
ครับผมนางเอกครับผม
ចុះពាក្យថាព្រាយក្រឡាភ្លើងនៅក្នុងជំនឿខ្មែរមានតាំងពីបរមបុរាណមកព្រាយក្រឡាភ្លើងគឺសំដៅទៅលើស្ត្រីស្លាប់ដោយសារការបង្កើតកូនមិនរួច។
ចា
หมายความว่าคำว่าแม่กระลาเพลิงเกรียกระลาเพลิงคือว่าคนที่ตายโหงที่คลอดลูกครับใช่ตั้งกลมที่แม่กับลูกกำลังคลอดแล้วก็มีการอะไรนะเขาเรียกว่าตายไปด้วยกันพร้อมไปด้วยกันแล้วก็มีการล้อมีการอะไรประมาณนั้นครับผม
แต่ทั้งกลม ค่ะ
ครับ
ចា
สืบมาประมาณสักกี่ปีที่แล้วที่เกิดขึ้นนะคะ
เรื่องទាំងអស់រយៈពេលប្រហែលឆ្នាំហើយដែលជារឿងបុរាណរបស់យើង
តាមពិតយើងអត់អាចរាប់ជាឆ្នាំបានព្រោះពាក្យនឹងតែម្ដងមានក្នុងវចនានុក្រមតាំងពីមានអក្សរខ្មែរចា
คือว่าก็บอกไม่ถูกอ่ะมันมีตั้งแต่ยาวนานนู่นครับผมคือว่ามีในสมัยลงทะเบียนในวัจนานุกรมมานานแล้วครับผม
อืม อืมก็รอหลายร้อยปีนะคะ
100 ปีครับผมประมาณนั้น
ถ้าถามนางเอกได้ไหมอะไรเงี้ยว่าพอมารับบทในนูนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นผีในตำนานรู้สึกกลัวไหมเกรงไหมจะต้องทำพิธีอะไรขอแม่นูนก่อนไหมคะก่อนเล่นเรื่องนี้อะค่ะ
សួរអូនមានចំណាប់អារម្មណ៍ពិបាកយ៉ាងម៉េចដែលយើងត្រូវដើរតួជាខ្មោចផងជាแม่ณุนផងតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឬក៏យើងត្រូវបន់ស្រន់បួងសួងទៅដល់ម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីដែលយើងសុំឲ្យរឿងហ្នឹងគេហៅថារលូនថតទៅដោយរលូនតើមានការបាក់មិនខ្លះខ្ញុំទៅមក
តាមធម្មតាមុនពេលដែលពួកយើងថតពួកយើងតែងតែប្រារព្ធពិធីគេហៅថាក្រុងពាលីមុនពេលពួកយើងចេញថតទាំងមុនពេលពួកយើងចេញថតហើយនិងមុនពេលពួកយើងរៀបនឹងថតគ្រប់ស៊ីនទាំងអស់ដូចជាស៊ីនដែលខ្ញុំត្រូវស្លាប់ឬក៏ស៊ីនដែលខ្ញុំត្រូវកប់អីអញ្ចឹងទៅពួកយើងតែងតែមានជាសែនជាពិធីអីតិចតួចអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងដូចជាអត់មានអីពិបាកតាក់ទងជាមួយនឹងរឿងអស់ហ្នឹងទេ
ก็ก่อนถ่ายนะครับผมก็จงต้องจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางขออวยพรให้ลูกหลานได้ถ่ายจะได้ไม่มีความผิดครับผมแค่นั้นเองครับ
อืม ค่ะได้ถ่ายทอดแล้วเจออาถรรพ์ตอนถ่ายทำด้วยไหมคะเพราะว่านางเอกไทยที่เล่นแม่นาคหรืออะไรก็ตามก็จะเจออาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมហើយទៅពេលថតតើយើងមានអារម្មណ៍មិនតើមានបើថាខុសប្លែកពីជំនឿរបស់យើងជួនកាលយើងថតទៅមានអបិយជំនឿមកចូលរូបយើងតើមានអត់
ដូចជាអត់មានអញ្ចឹង
ស្លើយឡើងនឹងវិញ producer គាត់ជួប
อ๋อจริงๆแล้วคือว่าโปรดิวเซอร์เขาเจอ
อ้าวเหรอคะ
ครับผม
คนที่ตัดต่อหรือยังไงคะ
ก็คนที่ผู้กำกับครับผม
อ๋อผู้กำกับค่ะ
ครับผม
จริงเหรอเขาเจอยังไงคะเขาเจอแบบของยังไง
กดจุบ
គាត់មានជាក់ស្ដែងទីតាំងផ្ទះដែលយើងថតហ្នឹងគឺទៅតែមានដូចជាមានប្រវត្តិផ្ទះហ្នឹងមានប្រវត្តិដីដែលយើងសង់ហ្នឹងមានប្រវត្តិមនុស្សស្រីដែលគាត់បង្កើតកូនអត់បានហើយគាត់ស្លាប់នៅនឹងដែរដីហ្នឹងមានប្រវត្តិចឹងស្រាប់ដែរ
คือจริงๆแล้วที่เราถ่ายทำที่บ้านนั้นก็มีประวัติที่ลูกกำลังจะคลอดแล้วก็ตายไปด้วยกันครับผมก็เลยแบบก็น่าเสียวน่าสยองประมาณนั้นเจอกับผู้กำกับครับผมเจอกับผู้กำกับ
อืม ก็คือเห็นใช่ไหมคะ
คือเห็นครับผมชัดๆครับ
ចឹងក៏ producer មានហេតុការណ៍ដូចជាគាត់មើលឃើញស្រមោលហើយគាត់ស្ដាប់អីលែងសូវច្បាស់ពេលខ្លះហើយជួនកាលគាត់ជិះទៅវែងគាត់អត់ដឹងផ្លូវត្រឡប់មកវិញទៀត
ก็ตอนนั้นมีความวุ่นวายให้ภูมิกับคือว่าตอนนั้นเขา จะงงเขาเวียนหัวเขาฟังอะไรไม่ได้ยินจะทำแบบ เขาหลอกอ่ะพูดง่ายๆครับผมเขาหลอกแล้วก็เขาจะฟังอะไรไม่ได้ยินแล้วก็เขาจะเขาเลยเขางงอ่ะไปไหนไปไหนก็งงครับผม
ค่ะจริงๆถ้าคนไทยได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วโอ้ยอยากไปไหว้อยากไปกราบเนี่ยต้องไปที่ไหนของพนมเปญคะเนี่ย
ครับ ចង់គេនិយាយថាបើคนไทยគេចង់
ไปศาลได้ไหมคะ
ណា
បើជនជាតិថៃគេមើលទស្សនាហើយតើគេចង់ទៅគោរពបូជានៅកន្លែងណាដែលគោរពបូជានៅប្រទេសយើង
នៅប្រទេសយើងយើងអត់មានសាំងរូបសំណាកបែបហ្នឹងទេពីព្រោះដោយសារអីជំនឿហ្នឹងមានពេញប្រទេសចា
ก็ที่บ้านก็ไม่มีแบบความอาถรรพ์อยู่ในบ้านคือว่ามันมีเป็นตำนานยาวนานมาแล้วครับผม
อืม
เป็นคล้ายๆเรื่องเล่า
ครับ เรื่องเล่าครับผมเล่าต่อครับผม
เป็นแค่เรื่องเล่า อ๋อโอเคพี่บอยคะเห็นยังไงสำหรับหนังเรื่องนี้คะที่มีการแบบอ่ะอย่างฮอลลีวูดก็มีการแลกเปลี่ยนหนังไปฉายที่กัมพูชาเช่นเดียวกันมันถือเป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ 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 คือห
เครือข่ายประสานกัน
นึ่งผมว่ามันเป็นการ แลกเปลี่ยนคอนเทนต์ในซอฟต์พาวเวอร์ปัจจุบันอันที่สองเนี่ยที่มองหลักๆคือถ้าได้เข้าไปดูหนังจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า adaptation ของการเรื่องเล่าเรื่องผีแม่นุนเนี่ยคือจริงๆในเท่าที่ผมรู้ในกัมพูชาครับเป็นผีตายท้องกลมที่เป็นเรื่องเล่าส่วนหนึ่งแล้วเขาเหมือนเราจับวินนี่เดอะพูมา twist หรือเราจับหนูน้อยหมวกแดงมาเปลี่ยนแล้วเล่ามุมมองใหม่ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างเช่นขอ refer ถึงอย่างเช่นพี่มากที่มองมุมมองของแม่นาคในอีกมุมหนึ่งผมว่านี่ก็คือเป็นตำนานผีตายท้องกลมที่เดินทางไปถึงฝั่งกัมพูชาและมีการเล่าเรื่องอีกหนึ่งแบบมาดูแล้วดูว่าการเล่าเรื่องของเขาจะเป็นยังไงถ้าเกิดให้โอกาส
ค่ะ
เพื่อนบ้านเราเปิดใจเลิกทะเลาะกันสักทีชีวิตเราจะทั้งบ้านเราด้วยนะครับไอ้ที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยตอนนี้จะลามไปทะเลาะเพื่อนบ้านกันแล้ว
<laughs>
ก็รักกันเถอะ
ค่ะ
เพราะว่าโลกมันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นหวั่นไหมคะพอเห็นแบบเฮ้ยพอมาปุ๊บคือเรียกว่าเปิดตัวปุ๊บก็เอาละ
อุ้ยกระแส
ตกใจครับผมไม่คิดว่าคนมันจะเกลียดกันสักขนาดนี้คือแบบอะไร งงงจริงๆครับแต่ว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมว่าขอเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยกันสร้างความเข้าใจ
อ่า
ในระหว่างเพื่อนบ้านเรามองว่าทางเขายอมรับเราแล้วเราไม่ต้องยอมรับเขาก็ได้แต่ให้โอกาส
อ่า
ให้โอกาสแค่แบบไม่ด่าเยอะก็พอแล้วครับ
ค่ะ
ได้คุยกับโปรดิวเซอร์ไหมคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าพอมันเกิดนี้ขึ้นแล้วยังไงบ้างแล้วต้องเคลียร์
ครับ ครับ คือผมมองมุมมองในคนทำหนังผมมองว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ฉีกออกมาเล่าอีกมุมหนึ่งอย่างที่เดี๋ยวเราจะเห็นหนังไทย มีอะไรนะแม่นาครักพี่มาร์กมากมากคือมันจะมีหลายๆมุมใช่หลายมุมใช่แต่อันนี้ผมมองว่ามันเป็นการ
มันก็จะมีหลายเวอร์ชัน
ฟังตำนานแล้วก็มาเล่าอีกมุมหนึ่งใช่แล้วอีกมุมนึงเพียงแต่ว่า
แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมได้
พอเป็นของเพื่อนบ้านเราเราก็ด่าก็ เต็มเลยวันหนึ่งเราอาจจะเห็น
อ่ะ
แม่นาครีเมคเป็นของฮอลลีวูด
อืม
ก็เป็นไปได้ผมว่ามันไม่เป็นอะไรที่ต้องปิดกั้นกันเลยครับ
ค่ะ
มันเป็นการรีเมคหรือว่ารีเอามา
ผมว่าเป็นการ reference ตำนานเหมือนแดคูล่าครับแดคูล่าเราก็ไม่รู้ว่าจริงจังหรือเปล่าถ้าเกิด เยอรมันจะทำทีนึงอเมริกาจะทำทีแล้วด่ากันแล้ว
โรมาเนียจะทำทีหนึ่ง
ด่ากันออนไลน์ป่านนี้มันลบกันไปแล้วครับ
ค่ะอย่างทางกัมพูชารู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมคะที่แบบหนังได้มาฉายในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคาดหวังยังไงบ้างคะ
តើ យើងមាន តើយើងនៅប្រទេសយើងមានអារម្មណ៍ថាតែសម្រាប់ចិត្តចង្ការផ្ទាល់ថាមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តរីករាយទេដែលបានយើងបានមកចូលរួមប្រចាំងនៅទីក្រុងអង្គរ
ចាសម្រាប់នាងខ្ញុំមានការសប្បាយចិត្តដែរពីព្រោះនាងខ្ញុំគិតថានេះជាឱកាសនៃការបើកទំព័រដើម្បីឲ្យកម្ពុជាថៃមានភាពស្និទ្ធស្នាលផ្នែកភាពយន្តឡើងវិញដោយកាលពីសម័យជំនាន់60ឆ្នាំ60ខ្មែរនិងថៃរឹតស្និទ្ធស្នាលខ្លាំងមែនទែនក្នុងការរួមគ្នាផលិតភាពយន្ត។
ค่ะ
ก็พี่ดีใจมากที่ได้เปิดตัว หนังใหม่ที่ประเทศไทยครับผมก็อยากให้ คนทั้งไทยทั้งกัมพูชาร่วมมือกันผลิตหนังเดียวกันก็เหมือนสมัยก่อนครับผมสมัยที่ยาวนานมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งไทยทั้งกัมพูชาเข้าร่วมมือกันแล้วก็ผลิตหนังแบบ แชร์กับวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมเขมรคือว่ามันต่างกันยังไงเราต้องช่วยกันอย่างนี้ครับผมก็มอบให้คนไทยทุกคนครับผม
ค่ะ
มาดูครับผมถึงจะได้การประสบการณ์และก็การแชร์จากประเทศเพื่อนบ้านให้ประเทศฝั่งไทยได้ดูกันครับผม
ค่ะอ่ะอยากให้พระเอกฝากหนังเรื่องนี้แล้วกันค่ะพระเอกไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ <laughs> เอาจบเลยจะได้ให้พระเอกฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ 29นี้ใช่ไหมคะ
ចង់ឲ្យនិ យាយថាជួយ ណែនាំថា ជួយ គ្រប់គ្រង រឿងយើង ផង ជួយគ្រប់គ្រងយើងជួយយើងគាត់ចង់ឲ្យយើងនិយាយថាឲ្យ ប្រជាជន ទេថាប្រជាជន
TheDarkMother
បាទ បាទបាទបាទ
ថៃនឹងជួយ គ្រប់គ្រងរឿងយើងផង
បាទខ្ញុំសូមសំណូមពរឲ្យប្រជាជនទាំងមូលក្នុងប្រទេសថៃមិនថាប្រជាជនខ្មែរឬមួយក៏ប្រជាជនថៃសូមជួយគាំទ្រខ្សែភាពយន្តខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នា។
เขาบอกว่าขอเคารพทุกท่าน คนทั้งคนไทยและกัมพูชาถ้าได้มาแล้วมาช่วยอุดหนุนแล้วก็มาช่วยดูกันนะครับผมเป็นหนังเรื่องแรกที่เขามาใช้ที่เมืองไทยครับ